นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวช จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังทันดิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง คาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปเนติเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเทปทาขิเน พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทานตังครีเมกรังอุทิตโคราชเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยกิตสาภราติงโครัมปนาลวกมาคมัททยาคังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิเรงขชวรังอธิมาตปุตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเขตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตังอิทธิภิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุทรังอิวคาภินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมัจเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิทัวปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหเทติพุชเคนะสุธาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโทหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารมีสาภาปโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตาเทปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต